เขาเลยน้ำยัก บอกได้ไงเรียบร้อยแล้ว พี่ได้จะได้บ่ บ่แม่นหรอกกระแลม กระแลมมาเลย
เอา
เดี๋ยวเราก็ไป เอาไว้เอา ยังไม่แก้บ่ได้บ้าน
รอบนี้พิเศษเด้อพี่น้องเด้อ มี น้ำแข็งใส่น้ำ เนาะเพื่อยกระดับพี่น้องเลย แล้วก็มีนุ่มแมวพร้อม
แมว
เนาะนุ่มแมวก็มี
ยังนุ่มแมว
<laughs> นุ่มแมวที่เพิ่นซิดใส่ทั้งเทิงมันนะ
เออหอมบ่
อันหอมๆนะพี่น้องเลย เอา
ถ้าพี่น้องเมืองไทยเพิ่นเอิ้นหยังก็
จังว่าเด้อเนาะ
แมวกันเนาะ
นุ่มแมวคือกันนั่นแหละบ่ นุ่มแคทเนาะฝั่งไทยเพิ่นเอิ้น
ภาษาต่างประเทศเด้
เออ
นุ่มแคท
ถามลิ้นนะลิ้นแมวไปลิ้น
นุ่มแคทโมเมนนุ่มแมว อ๋อ
บ่ได้อะไรบ่ได้อะไรย่อยศอกบ่
สูตรแบบแทนบ่ แล้วมันบาน
เด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย ระวังแต่ขาโต๊ะมันถล่มเท่านั้นพี่น้องเอ้ย เนาะ โธ่
ลีลาดีขนาดเนาะ ลีลาหลายดี
โอ้แต่อย่าให้เพิ่นได้จับสากกันแล้วกันแห้งกว่านี้เนาะ
เพราะอย่างนี้หน่วยจังหุ่มเนาะ หน่วยเขามาหุ่มถ่ายเอาเบิ่งลีลาเพิ่นนะ
เอ็ดอย่าไปอย่าไป
ฮึบ ลุก
ดูโอ้ยตายหนีแล้วครับ
บ่แม่นหยังนะเด็กน้อยหลายปวดหัว เดี๋ยว ซิมก่อนซิมก่อน
ก็สดชื่นแล้วอากาศร้อน
เอ้า
บ่ได้นับ
อย่าว่าซั่นว่าซี่เด้ออ้ายขอกินก่อนเด้อ
ต่อแถว
อ๋อ
ต่อแถว
เนาะสิแซ่บสินัวส่ำใดก็
สองแถวก็ได้
ตามเบิ่งนำกันเด้อบัดนี้เด้อ
ถ้าบ่ได้กินง่ายเด้
ถ้าแม่ค้าเพิ่นก่อนแม่ค้าเพิ่นยังบ่ทันมา
ใช่ไหมคะ
หนูทดลองก่อน
เป็นจังได ยังบ่รู้รสชาติ
ผ่านแม่นบ่ผ่านแม่นบ่
เออ
ผ่าน
ช่องก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ลอดช่อง อร่อย อย่าลืมนะอย่าลืมนะ ลงมากินน้ำกันเด้อ อยู่วัดอยู่วัด มาจมขึ้น จม
คือก้อนนี้ก็มีแห้งอยู่เนาะ
เอาขึ้นมาอีก เอาตัวบดเอามาก่อน
สดก่อนสดก่อน
ครับ
อันนี้ยัง
เอาออกตัวนั้นก่อน
ต้องอันน้ำแข็งไว้ด้วยค่ะอันทางหน้า
เอาออกวัดเพราะว่าอัน เอาออกก่อน <laughs> อัดโฮเพิ่นก่อน อันโฮพญานาคก่อนมันน้ำมันหัว ใส่อัดอะไร
มีแนวหมุนบ่
ต้องมี
หมุนหรือเอาดินน้ำมันอุดไว้ก็ได้
โอ้ย นี่ได้บ่เนี่ยก้มมึงโยหัน
มีมันไหลแล้ว
มันก็ บ่มีแนวอุดมันก็ นั่นเด้อเนาะ ก็บ่เย็นแล้ววะ บ่ได้
กรึบ
บ่ได้มันยังบ่เต็ม
มันน้อยโพดเนาะฝาน้อยโพด เอาอีกนะป้าเอาแก๊สนี่ได้มุนแล้วก็เอาซับลงเลย
เอา เอาว่าย่างเปื่อยนะ
เปื่อยกับไรเอาน้อยๆเอา แม่นนะกับบ่ได้ง่ายไปใส่
ใบไม้เหรอดีกว่า ใบไม้จะบ่เปื่อยเนาะ
เอาถุงยางน้ำมันนี่
ดึงไว้
หัวชุบ
ดึงไว้
เอา
เอาอีก
แน่ผู้ชมมันจะขาดแน่
เอามาบาดนี้
อันนี้เอ้ย ได้บ่นี่เอาถุงยางไว้นี่
ได้ละนี่ก็ได้ละได้ละ มีแต่
แก้เบิดก็ได้เด้อไปลงทุ่งนามั่ง
โอ้ยเอา
เพราะว่าแก้เบิดได้ยามันนั่นเอง
มาแกะลงบาดนี้ เอาน้ำลงก่อน แล้วก็ดีโด้ ข้างหลัง คนกันนั่นแหล้วลงเลย เอา เอาคนมาบาดนี้ เอามาแกะอยู่พี่รถมันจังกันเนี่ย <laughs> แกะอยู่ใกล้ๆรถ
เอาได้เอาไปส่งเลย โอ้ยมาแกะใกล้ๆใส่แกะแล้วเนาะ
มาแกะใส่ใกล้ๆพี่รถ
น้ำผลไม้ เพียงผลไม้
นี่เนาะเป็นแบบนี้
หวาน หวานแล้วขายดีเนาะ
เรียบร้อยแล้ว พี่ได้จะได้บ่ แม่เราจะได้
เริ่มเลย
เอา
เริ่มไป
เอาไว้เอา ยังไม่แก้บ่ได้บ้าน
ปิดไว้เลยเขาเลยนะปิดเลย
พอก่อน เอา มาอีกแล้ว โอ้
เอาตัวเป็นแพ็คมาเต็งเทิงเลย ตัวเป็นแพ็คมาเต็งเทิงเลย
ເອົາ ໄປບອກລາວກໍໄດ້.
ລອດເອົາແມ່ ລອດນະ ລອດ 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 ຖິ້ມລົງກັນໄດ້ເຮີ້ຍ.
ຖິ້ມນີ້ແລ້ວ ຈັບໃຫ້ກໍຈັບໃຫ້ເພິ່ນ.
ເອີ ຖິ້ມລົງຫັ້ນ ເອີ.
ໄປປະສົມສາມສີ ສີ່ສີ ປະສົມກັນ. ມາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂັ້ນຕອນ ມາເນາະ ຂັ້ນຕອນຕໍ່ໄປ ມາຕຽມໂຕນີ້ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂອງຫວານເນາະ ລອດຊ່ອງ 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 ຫຼືວ່າເຂົ້າສາຄູ ເປັນເຂົ້າຫຼອມເຂົ້າແຫຼມ ຄືໄຂ່ກົງໄຂ່ກົບນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ນະ ຮອບນີ້ພິເສດເດີພີ່ນ້ອງເດີ ມີນ້ຳແຂງໃສ່ນຳເນາະ ເພື່ອຍົກລະດັບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ວກໍມີນົມແມວພ້ອມເນາະ ນົມແມວກໍມີ.
ຍັງນົມແມວ
<laughs> ນົມແມວທີ່ເພິ່ນຊິດໃສ່ທາງເທິງມັນນະ.
ເອີ ຫອມບໍ່?
ອັນຫອມໆນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເນາະ.
ຖ້າພີ່ນ້ອງເມືອງໄທເພິ່ນເອີ້ນຫຍັງກໍ
ຈັ່ງວ່າເດີເນາະ ນົມແມວຄືກັນນັ້ນແຫຼະບໍ່ ນົມແຄດເນາະ ຝັ່ງໄທເພິ່ນເອີ້ນ.
ພາສາຕ່າງປະເທດເດ້.
ເອີ
ນົມແຄດ
ນົມແຄດ ຖາມລິນນະ ລິນແມວໄປລິນ.
ນົມແຄດ ບໍ່ແມ່ນນົມແມວ. ອໍ
ບໍ່ໄດ້ອະໄລ ບໍ່ໄດ້ອະໄລຍ່ອຍຊອກບໍ່?
ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ເດ້ໂຕນີ້.
ບໍ່ແມ່ນໂຮຍເກືອເດ້ເນາະ.
ໂຕນີ້ຫ້າມເດັດຂາດ ໂຕນີ້ບໍ່ໄດ້ ຢ້ານເພິ່ນ ຢ້ານຂາຍບໍ່ອອກ.
ຂາຍເລີຍ.
ເອີ ເອົາ ອົດໃຈລໍເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຢ່າຟ້າວເດີທາງໃດ. ໂອ້ ທ່ານຜູ້ຊົມເພິ່ນລໍຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລໍຍາດກັນຢູ່ເນາະ.
ໂອ້ ຄົນຖ້າກໍຖ້າຢູ່ບໍ່? ເຢັນເດີ
ໃຈເຢັນ ໃຈເຢັນ. ໃສ່ປະມານເຄິ່ງແລ້ວ ເອົາປະສົມກັນເນາະ ປະສົມກັນຫຼາຍຢ່າງ. ເພາະວ່າໃຫ້ມັນມີຫຼາຍຢ່າງໃນຖັງດຽວຫັ້ນນະ. ເທປະສົມຢູ່ນີ້ເລີຍ ຈັ່ງບໍ່ໄດ້ຫຼາຍລອບ. ຮຶບ ຮຶບ ຮຶບ.
ຍັງບໍ່ເອົາໄກ່ມາເນາະ ມາຕັດເນາະ.
ເອົາລອງເບິ່ງ ສີສັນຊິເປັນແນວໃດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຊິເປັນຕາຮັບປະທານບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດກໍຕິດຕາມເບິ່ງ.
ສີຂຽວສີຂາວເນາະ.
ເອົາ
ເນາະ ບໍ່ມີບົດເລີຍ.
ໂຍ ຢາກແລ້ວນີ້ກະເນາະ.
ຢາກຊີມສອງເທື່ອແລ້ວມາຖາມນີ້ ເອົາມາໃຫ້ຊີມກ່ອນໄດ້ນີ້.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ເທື່ອທີສາມເບິດແລ້ວບັດມາບັດ.
ໄປກັບມາຕິ ບັດຊິໄດ້ດອກໄດ້ມາຕິ.
ເປັນສີລຸ້ງ ສີລຸ້ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາ ດີທໍ່ໄດ້ອັນບ່າວລາວເພິ່ນມາຊ່ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ສະບາຍດີ.
<laughs> ພໍ່ນ້ອງໄອຕິມເພິ່ນເນາະ. ມັນຊິມີອີກຕົວໜຶ່ງເດ້ນີ້ ພ້ອມຍົກລະດັບອີກ ສີດຳນີ້ເນາະ.
ກ້ວຍບໍ່?
ເສົາກ້ວຍ ເສົາກ້ວຍ.
ຈະມາເລີຍນີ້.
ເອີຍ ພາວແລ້ວບັກຫຼ້າເດີ ຍັງບໍ່ທັນແລ້ວເດີ. ຢ່າເພິ່ງ ຢ່າເພິ່ງ ອົດໃຈລໍ ອົດໃຈລໍ ອົດໃຈລໍກ່ອນ ຍັງບໍ່ທັນແລ້ວ.
ໃຈເຢັນພີ່ ໃຈເຢັນ.
ນັ່ງລໍຖ້າເດີ.
ເພິ່ນຊິແຈກແລ້ວ.
ໄປ ແຈກ ດຽວຈັ່ງມາກິນນຳກັນເດີ. ຈັດແຈງກ່ອນ.
ຂອງກ່ອນ.
ບໍ່ໄດ້ຂາຍເຈົ້າ. ຂໍຊື້ກໍບໍ່ຂາຍ ເວົ້າບໍ່ຖືກຂໍ້.
ຂໍຊື້ຂາຍ
ມັນບໍ່ຫຼາຍ ພໍແລ້ວບໍ່?
ພໍລະ ເອົາ
ໄດ້ຮັບປະທານອາຫານເດີເນາະ. ເອົາຍໍໄປໂລດ ພາເຂົ້າ ຂໍແລ້ວຍໍ
ໂອ້ຍ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ປະສົມຢູ່. ປະສົມກ່ອນ. ເດີ
ກິນຢູ່ບ່ອນຂາຍກໍໄດ້ເດີ ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ.
ເອົາ
ນີ້ບໍ່ນະ?
ມາພາເຂົ້າເດີ ມາພາເຂົ້າ ມາເອົາພາເຂົ້າເດີ.
อันนี้ก็บ่ย่อยชอกแล้วเนาะ
ย่อยชอบ
เด้น้ำตีนตัวนะเฮ้ย
น้ำแข็งบดใส่นี่
มันบ่เป็นหยังนะวะนี่เนาะ บ่เป็นหยังติ
โอ้โอ้
โอ้
โอ้ย
ยังว่าเลยแหละ บ่มั่นใจปานใดแล้วอ้าวเยอะๆๆพอ
อาจารย์เจ้ามันจะคนยากเลยเนาะใส่หม้อก่อน มันจะมีของหวานบานหวานแน่นอน คันเอาคนเอาชิมแล้วเอาคนมาตักใส่ง่ายๆเลย
ได้อยู่ดอก
อันนี้มันบ่
มา เทเลย
โตมั่นใจค่ะ
ดึง จักไหนรู้โตกัน เนาะ
งานเขาไม่ได้แจกอย่างนี้
ตายเลย คนดึงกินเยอะ
เพื่อใช้กะทิยามันโดน
เอา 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 เอากะทิบาดนี้ <laughs>
อ๋อสีสันตะกินแท้นี่พระเหตุนี่
สูตร800,000บ่ แล้วมันบาด
เด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย ระวังแต่ขาโต๊ะมันถล่มเท่านั้นพี่น้องเอ้ย เนาะ โถ่
ลีลาดีขนาดเนาะ ลีลาหลาย
โอ้แต่อย่าให้เพิ่นได้จับสากกันแล้วกันเฮงกว่านี้เนาะ
คนอย่างนี้หน่อยจังหุ่มเนาะ หน่วยก็มาหุ่มด่าเอาเบิ่งลีลาเพิ่นนะ
อย่าไปอย่าไป
ปุ๊บ
ตกใจเลย ทั้งนี้ตกใจเลย
เอามาบัดนี้คือรถบัดนี้โอ้ รถ
โอ้ยตายนี่ก็ครับ
จอมปวดหัวจอมปวดหัวแล้ว
ผมเห็นอย่างไรนิดหน่อยลายปวดหัว มาเด้อมาเด้อ
อันนี้ลุงทานเป็นเบา
โดยแม่แล้วเนาะ ลงทานน้ำหวานเด้อ
ลงทานผู้บ่าวนะจ๊ะยูทูบ
ครับโดยแม่แล้วบ่าวจันทร์ Channel เด้อ
บึ้มๆอยู่
โดย
นั่นแจกแท้
โอ้อัน รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
ใช่ไหม
รอแป๊บหนึ่งครับ ซิมมังกรซิมมังกรยันบ่แซ่บยันอายคน
เอา เสียงเอาดังทุกประเทศไทยนะคะ
ครับ <laughs> มาเด้อ มาเด้อครับเด้อมาเด้อ มากินของหวานน้ำกันเด้อ
แตกบึ้มๆแตกบึ้ม
นี่ สีสัน
สีสันแบบ
อันอยู่ฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นของหวานเนาะ
แม่น
ลอดช่องลอดช่อง
รสช่อง
<laughs> เอาคนให้เข้ากันก่อน ปุ๊บ
จักหน่อยจักหน่อยจะรอพี่น้องเลย
เอา สีสัน ปุ๊บ
ຮຽບຮ້ອຍບໍ່
เอา ຢ້ານແຕ່ມັນໝໍ້ຕົກເລີບາດ ເອົາ ຈົບເນາະ. ໃຫ້ຈອກກັນເພິ່ນມາຢູ່ບາດນີ້. ອັນນີ້ເຮົາຊິເປັນຕົວນີ້ເນາະ.
อันนี้เขาจะเริ่มแจก
ນີ້ເນາະ. ເອົາ ມາ ມາເປັນໜູທົດລອງໄດ້ເຈົ້າບາດນີ້ ເນາະ.
ใครจะเป็นทดลองก่อน
ນ້ຳແຂງບໍ່?
มั่นใจว่าแซ่บใช่ไหมคะ
มั่นใจครับ
ຄືຕັກໄກແທ້ ໂອ້ ຄືຕັກໄກແຕ່ຢ້ານບໍ່ເນາະ. ปราณีนะคะ แบบปราณี
ມັນພາຍຢ້ານລົງ
ຢ້ານນ້ຳມັນ ຢ້ານນ້ຳມັນພາຍຢົດລົງຄັບຜົມ.
ໂດຍ ຈະອາຍໂດຍนะคะ
ເອົາຄັບ ອັນລອງກ່ອນບໍ່? ເອົາ ເພິ່ນບໍ່ເລີ່ມກ່ອນເລີຍສະບາຍດີ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ກໍຈະເປັນ FC ມารอกินเด้อ
ເບິ່ງກ່ອນເດີ ຊິມ ໃຫ້ຜູ້ຂ້າຊິມກ່ອນເດີເນາະ. ແຊບບໍ່ແຊບຈັ່ງໃດກໍ ຄັນມັນຕິດຄໍຕິດຫຍັງກໍໃຫ້ມັນຕິດກ່ອນ ອັນຜູ້ຂ້າກ່ອນເນາະ. ຢ່າພ້າວເດີ.
ຕໍ່ແຖວ ຕໍ່ແຖວໄດ້ບໍ່? ຕໍ່ແຖວເປັນບໍ່?
ຢ່າພ້າວ ຢ່າພ້າວ ຂ້ອຍຊິມກ່ອນ.
ເຂົ້າແຖວຖ້າເລີຍ
ຂ້ອຍຊິມກ່ອນ ຂ້ອຍຊິມກ່ອນ ຂ້ອຍກໍຢາກຄືກັນ ຂ້ອຍຢ້ານບໍ່ໄດ້ກິນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ລາວ ໄປຕໍ່ແຖວໄປ ຕໍ່ແຖວໄປ.
ຍັງເດີ ຍັງເດີ ຍັງເດີ. ຫຼາຍຄັກບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມາແລ້ວ ເອົ້າ ເຈົ້າຊິມເບິ່ງກ່ອນຢູ່.
ເອົາຕັກໃຫ້ແດ່ເຈົ້າໜຶ່ງໄປໃຫ້ທ່ານກ່ອນ ເຈົ້າເອົາໄປໃຫ້ແມ່ຕູ້ເດີ.
ດຽວ ຊິມກ່ອນ ຊິມກ່ອນ.
ກໍສົດຊື່ນແລ້ວ ອາກາດຮ້ອນ.
ຢ່າວ່າຊັ້ນວ່າຊີ້ເດີ ອ້າຍ ຂໍກິນກ່ອນເດີ.
ຕໍ່ແຖວ
ວ້າ ຜູ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມາຫຼາຍເຂົ້າຫຼາຍເຂົ້າແລ້ວບາດນີ້ ຕາຍຄັກຂ້ອຍບາດນີ້ເນາະ. ເປັນຈັ່ງໃດເດ້ ຊິທ່ວງຊິທັນຢູ່ບໍ່ເນາະບາດນີ້?
ອັນ ເຂົ້າມາໃກ້ເດີ ໂຕະມັນລົ້ມເດີ ບໍ່ໄດ້ກິນເດີ.
ດຽວ ຕະເບີ ຕະເບີ ບໍ່ແມ່ນເນາະ ພາສາລາວເທິງກໍມາແລ້ວບາດນີ້. ຖ້າແປັບໜຶ່ງ ຖ້າແປັບໜຶ່ງ ຖ້າແມ່ຄ້າເພິ່ນມາກ່ອນ.
ເຂົ້າຄິວກໍແບບນີ້.
ພຸ້ນໆ ເບິ່ງເຫັນເພິ່ນຢູ່ບໍ່?
ຕໍ່ແຖວ ຕໍ່ແຖວ ເອົາຄິວເລີຍ.
ເອົາອັນ
ເອົາຄິວເລີຍ.
ມາພີ່ນ້ອງເນາະ ປະເດີມກ່ອນແດ່ກັນ
ຕໍ່ແຖວ
ເນາະ ຊິແຊບຊິນົວສ່ຳໃດກໍ
ສອງແຖວກໍໄດ້
ຕາມເບິ່ງນຳກັນເດີບັດນີ້ເດີ.
ຖ້າບໍ່ໄດ້ກິນງ່າຍເດ້.
ຖ້າແມ່ຄ້າເພິ່ນກ່ອນ ແມ່ຄ້າເພິ່ນຍັງບໍ່ທັນມາ. ມາພີ່ນ້ອງ ລອງນຳກັນ
ຈັດແຖວເລີຍ
ເນາະ. ຊົງຊິເປັນຕາແຊບຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມາ
ສົດຊື່ນແລ້ວ ມາເດ້.
ອັນເພິ່ນຊິມໃຫ້ເບິ່ງກ່ອນນະຄະ ແຂກຕ້ອງກິນກ່ອນໃຊ່ໄໝຄະ?
ໜູທົດລອງກ່ອນ.
ເປັນຈັ່ງໃດ? ຍັງບໍ່ຮູ້ລົດຊາດ.
ຜ່ານແມ່ນບໍ່? ຜ່ານແມ່ນບໍ່?
ລອດຊ່ອງກໍອະລ່ອຍເໝືອນກັນນະເນຍ.
ລອດຊ່ອງ ອະລ່ອຍ. <laughs> ແຊບເນາະ. ເອົາ ເຮັດຈັ່ງໃດບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ?
ເຫັນບໍ່ ຄືນ້ອງຜູ້ຍິງຄົນນີ້.
ຖ້າອັນລູກມືກ່ອນແປັບໜຶ່ງ.
ເພິ່ນຍັງໄປອາບນ້ຳ
ໃສ ຍັງບໍ່ພໍຄົນຊ້ຳບາດນີ້ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຍັງໄປອາບນ້ຳຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮັດຈັ່ງໃດເດ້ບາດນີ້ເນາະ ຊິແຈກນີ້ບໍ່ທັນເພິ່ນແທ້ໆໂລດໄດ໋ນີ້. ອັນ ຕະເບີ ຕະເບີ.
ໜັກເຂົ້າໄປອີກ ຢາກຍິ່ງງຸງແລ້ວ ຍິ່ງງຸງເຂົ້າໄປອີກ.
ແປັບໜຶ່ງເດີບັກຢາເດີ ແປັບໜຶ່ງ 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 ອົດໃຈລໍ ອົດໃຈລໍ ເພິ່ນມາຄົບກັນກ່ອນ. ຂ້ອຍກໍຢ້ານບໍ່ທັນເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕາຍບາດນີ້ ເອົ້າ ອຶບ ອັນນີ້ກໍນ້ຳແຂງ.
ເອົານ້ຳແຂງເທລົງນີ້ແລ້ວໄດ້ ແລ້ວກໍຄົນເລ່ແລ້ວບໍ່?
ມັນກໍຢ້ານມັນຈາງໄດ້ເນາະ ແບບນັ້ນເນາະ. ມາກ່ອນເດີ. ຮະ ຊິບໍ່? ບໍ່ຕ້ອງເອົາຫວານປານໃດເນາະ. ເອົາ ເອົາ ຖ້າເພິ່ນກ່ອນ ເພິ່ນຍັງບໍ່ມາຢູ່.
ເອົາເສຍໃຫຍ່ນະລຸງ ຄຸນເລມັນ
ແລ້ວ ໃຈເຢັນ ໃຈເຢັນ ຕາກ້ອງເຮົາຄືໃຈຮ້ອນແທ້ວະ.
ຕາກ້ອງຍັງໃຈຮ້ອນກວ່າຄົນມັນຖ້າເນາະ.
ເອົາ ນີ້ໄດ້ສະ ຊິທັນເພິ່ນຢູ່ບໍ່ ເຮົາສາມສີ່ຄົນ ຮະ ໄປຊັ້ນ ມາ ມາ ອັນ ແຈກໄປນຳເນາະ ແຈກໄປນຳເນາະ ແຈກໄປນຳ ແຈກໄປນຳ ຮະ ແປັບໜຶ່ງຊະພີ່ນ້ອງ ແປັບໜຶ່ງ. ເອົາ ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຕອນນີ້ກໍປາໂຕ ແຂກມາລໍຕໍ່ຄິວກັນຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກໍຖືວ່າຫົວກະປ້ຳຢູ່ບັດທີນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຈັກຊິເຮັດຈັ່ງໃດ. ເອົາ ອົດໃຈລ່ຳໃຈລໍໜ້ອຍໜຶ່ງເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ ໃຫ້ເພິ່ນມາຫຼາຍກວ່ານີ້ກ່ອນສັກໜ້ອຍ ສັກໜ້ອຍ ເນາະ ເພາະວ່າມື້ນີ້ມື້ເຕົ້າມື້ໂຮມພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມື້ແຫ່ບົດແຫ່ບວດ ກະໃຫ້ຜູ້ຄົນມາຄົບກັນຫຼາຍກວ່ານີ້ກ່ອນແປັບໜຶ່ງ ຖ້າແມ່ນ້ອງເຊີເພິ່ນຂຶ້ນໄປອາບນ້ຳອາບທ່າແປັບໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຈັກເຮັດຈັ່ງໃດລະບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາ ເລີໆຢູ່ ກະລໍແປັບໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາ ຄລິບນີ້ກະຂໍຈົບພຽງເທົ່ານີ້ກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ ຕຽມຄວາມພ້ອມອີກກ່ອນ. ໂທ້ ເນາະ ຢ້ານເພິ່ນຊົນໝໍ້ອັນຂອມກໍພໍແຮງບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມີຫຼາຍໂຮງທານຢູ່ມື້ນີ້ ທາງບ່າວຕຽງກໍມີ ທາງເອື້ອຍບຸນກໍມີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ທາງບ່າວແສນກໍມີ ແຕ່ວ່າຄົນນີ້ຄືມາຫຸ້ມແຕ່ເຮົາບາດນີ້ເນາະ. ຄືບໍ່ໄປຫຸ້ມທາງອື່ນແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ເນາະ ສະແດງວ່າຂອງເຮົາແຊບເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຖິງໂຕຊິລຳ ແຕ່ວ່າກິ່ນຫອມເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂ້ອຍກໍໄດ້. <laughs> ເນາະ ອໍ ຜູ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ບໍ່ມີໃຜຫຸ້ມເລີຍ ມາຫຸ້ມແຕ່ຂອງເຮົາເນາະ. ໂອ້ຍ ເອົາ ມີແຕ່ຕຽມຄວາມພ້ອມເທົ່ານັ້ນແຫຼະສະບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປ ຕຽມຄວາມພ້ອມກ່ອນພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ເຈີກັນອີກຄລິບໜ້າແລ້ວກັນ ຄລິບໜ້າແຈກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປ
ໄປຊິເຜົານະ ຈະບໍ່ໄດ້ແຈກ
ແຈກຄືກັນ.